สวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง I Love Bitcoin นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่กับเว็บไซต์นะครับ ขุดเหรียญ Dogecoin ฟรีนะครับ สมัครครั้งแรกนะครับ รับแรงขุดไปเลยนะครับ ทับ S ฟรีนะครับ ก็จะขุดได้วันละ2 Dogecoin นะครับผมนะ สามารถแบบว่ามาขุดกันได้เลยนะครับสำหรับสายฟรีนะครับผมนะ ก็อย่างแรกก็กดลิงก์ข้างใต้คลิปนี้เข้ามานะครับท่านผู้ชมก็จะเจอกับเขาจะให้ใส่ที่อยู่ wallet ของ DOGECOIN นะครับ แล้วก็ใส่รหัส password นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะสำหรับสายฟรีนะครับผมนะ ก็ถ้าใครอยากอะไรยังไงก็มานี้ได้เลยนะครับผมนะ อย่าลืมนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง I Love Bitcoin ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ สามารถกดมาขุดได้นะครับผมนะ ตอนนี้ขุดไปแล้วประมาณ3 Dogecoin นะครับสำหรับผมนะ ผมขุดไปแล้วนะครับสำหรับประมาณนี้เลยนะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูส่วนของ Payout นะครับ ส่วนของ Payout นะครับก็คือสำหรับคนที่แบบว่าเขาจ่ายนะ ก็นี่แหละนะครับผมนะวันนี้นะครับ ยอดจ่ายนะครับผมนะ เป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถมาดูนะครับ จ่ายไปทั้งหมด 174 Dogecoin แล้วนะครับผมนะ ก็ลองมาขุดดูนะครับผมนะสำหรับส่วนของตรงนี้ และเขาก็จะมีส่วนของที่แบบว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ การเชิญเพื่อนก็สามารถเชิญได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเชิญเพื่อนอะไรยังไงก็มาเชิญได้นะครับผมนะ บอกเลยนะครับสายฟรีแน่นอน ตรงนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ ให้แบบว่าที่มันจะให้ซื้อแรงขุดนะครับ ผมไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงนะครับผมนะ บอกไว้ก่อนนะครับผมเสี่ยงจริงๆนะครับ ไม่แนะนำเลยนะครับ ผมนะส่วนของตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมผมฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง I Love Bitcoin ด้วยนะครับ ก็นี่แหละนะครับผมนะ ก็เว็บขุด Dogecoin มาใหม่นะครับผมนะ สามารถมาขุดกันได้นะครับสำหรับสายฟรีนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ โอเคเลยนะครับผม แล้วก็เราจะขุดได้วันละ2 Doge เรามีเวลาขุดอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ 30 วันนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็มาดูเลยนะครับ ก็ถ้าจะขุดอยู่ที่ 25 วันนะครับผมนะ จะขุดได้วันละ2 Doge ต่อวันนะครับ แรงขุดที่ได้ก็คือที่ฟรีๆอ่ะอยู่ที่ประมาณ 10H/S ฟรีนะครับผมนะส่วนของตรงนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะโอเคไหมท่านผู้ชม ก็แหละนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง I Love Bitcoin นะครับผมนะเดี๋ยวรอเว็บเคลมเหรียญหรือรับเหรียญฟรีเลยนะครับหรือรับเหรียญคริปโตเคอเรนซีฟรีนะครับรอรับได้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะโอเคครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้นะก็สามารถมาขุดกันได้นะครับสายฟรี สายฟรีของจริงอ่ะผมบอกเลย ของจริงจริงๆนะครับผมในส่วนของตรงนี้ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเคไหมครับท่านผู้ชม นะครับอย่าลืมนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับผมนะ โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง I Love Bitcoin ด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะเอาอะไรมาให้อีกก็หรือมาลงอีกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับผมโอเคครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันนะครับผมนะสวัสดีครับท่านผู้ชมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะตรงที่แบบว่า ซื้อแรงขุดไม่แนะนำนะครับบอกแล้วนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง I Love Bitcoin ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ